เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ บทที่ สิบแปด นะคะก็คือการทดสอบนะคะ การทดสอบนะคะก็จะเพื่อนะคะรวบรวมข้อมูลการวิจัยต้องคำนึงถึง หก ประเด็นดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ จัดการกับการทดสอบแบบพาราเมตริกหรือแบบไม่ใช่พาราเมตริกนะคะ สอง มีการทดสอบศักยภาพหรือความถนัด สาม มีการอ้างอิงตามบรรทัดฐานหรืออ้างอิงเกณฑ์นะคะ สี่ มีการวางจำหน่ายนะคะ เพื่อให้นักวิจัยเนี่ยค่ะ ต้องพัฒนาแบบทดสอบที่ผลิตนะคะ ขึ้นเองค่ะ ห้า คะแนนการทดสอบนะคะ ได้มาจากการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ หก เป็นการทดสอบแบบกลุ่มหรือรายบุคคลนะคะ ช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหัวข้อต่อไปกันเลยก็คือการทดสอบพาราเมตริกนะคะ และไม่ใช่พาราเมตริกนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ การทดสอบแบบพาราเมตริกนะคะ จะเผยแพร่เป็นการทดสอบมาตรฐานนะคะ ที่ได้ทดลองนะคะ ใช้กับกลุ่มตัวอย่างจำนวนมากนะคะ และเป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมดค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ การทดสอบที่ไม่ใช่แบบพาราเมตริกนะคะ คือทำให้มีสมมติฐานเกี่ยวกับการแจกแจงน้อยนะคะ หรือว่าไม่มีเลยนะคะ โดยจะเป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มตัวอย่างขนาดเล็กค่ะ เพราะว่าไม่มีการตั้งสมมติฐานใดๆเลยนะคะ แล้วก็มีการแจกแจงคะแนนเนี่ยค่ะ แบบสม่ำเสมอค่ะ ค่ะ การทดสอบแบบพาราเมตริกนะคะ จะมีประสิทธิภาพมากกว่าการทดสอบแบบไม่ใช่พาราเมตริกนะคะ เนื่องจากนะคะ เป็นคะแนนที่มาตรฐานเท่านั้นค่ะ และยังช่วยให้ผู้วิจัยนะคะ สามารถเปรียบเทียบประชากรย่อยกับประชากรทั้งหมดได้ค่ะ ช่วยให้ผู้วิจัยนะคะ สามารถใช้สถิติที่มีประสิทธิภาพในการประมวลผลข้อมูลนะคะ รวมไปถึงนะคะ แบบการทดสอบแบบไม่ใช่พาราเมตริกนะคะ คือไม่มีสมมติฐานเกี่ยวกับผู้วิจัยค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาดูหัวข้อการทดสอบนะคะ ที่อ้างอิงตามเกณฑ์นะคะ การทดสอบที่อ้างอิงตามมาตรฐานนะคะ จะเปรียบเทียบความสำเร็จของนักเรียน เปรียบกับความสำเร็จของนักเรียนคนอื่นๆค่ะ โดยโดยเรานะคะ จะทดสอบที่อ้างอิงตามเกณฑ์นะคะ ไม่ได้เปรียบเทียบกับนักเรียนกับนักเรียนนะคะ แต่ต้องการให้นักเรียนปฏิบัติตามชุดของเกณฑ์ที่กำหนดมาตรฐานค่ะ ไว้ไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูหัวข้อต่อไปก็คือการสร้างแบบทดสอบค่ะ การทดสอบนะคะก็จะ สามารถดำเนินดำเนินการได้แปดขั้นตอนนะคะ ดังนี้ค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะก็คือ ระบุวัตถุประสงค์ของการทดสอบค่ะ วัตถุประสงค์ของการทดสอบนะคะ ก็อย่างเช่น เพื่อวินิจฉัยจุดแข็งจุดอ่อนนะคะ ความยากลำบากของนักเรียนนะคะ เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ว่ามีความถนัดแล้วก็มีศักยภาพ แบบไหนนะคะ มีการระบุความพร้อมนะคะสำหรับโปรแกรมเนาะ เรียกว่าการทดสอบตำแหน่งนะคะ เป็นรูปแบบการทดสอบก่อนเรียนนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วจะออกแบบมาเพื่อเพื่อค้นหาว่านักเรียนนะคะมีข้อกำหนดอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูใน หัวข้อที่สองกันเลยนะคะ ก็คือ การระบุข้อกำหนดของการทดสอบค่ะ ก็จะมีวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ ผลการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ เนื้อหาส่วนใดนะคะที่จะได้รับการแก้ไขค่ะ น้ำหนักสัมพันธ์นะคะ ความสมดุลนะคะ และอายุของ อการทดสอบค่ะ จำนวนรายการทั้งหมดในการทดสอบค่ะ จำนวนคำถามนะคะ ที่จำเป็นในการระบุองค์ประกอบเฉพาะผลการเรียนรู้นะคะ รายการที่แน่นอนในการทดสอบค่ะ ต่อไปหัวข้อที่สามนะคะ เลือกเนื้อหาของการทดสอบค่ะ โดยนะคะเราก็จะ ดูความเหมาะสมของรูปแบบนะคะ แต่ละการเรียนรู้นะคะ ความสามารถของแต่ละข้อนะคะ เพื่อให้ นักเรียนนะคะสามารถ แสดงให้เห็นนะคะถึงการปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ค่ะ ความชัดเจนของงานนะคะสำหรับแต่ละรายการนะคะ ความตรงไปตรงมาของงานค่ะ ความชัดเจนของผลลัพธ์นะคะของแต่ละรายการค่ะ ความเป็น ธรรมทางวัฒนธรรมของแต่ละรายการนะคะ ความเป็นอิสระของแต่ละรายการค่ะ ความเพียงพอของเอ่อครอบคลุมนะคะ แต่ละวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะคะ สี่นะคะก็คือพิจารณารูปแบบของการทดสอบค่ะ การทดสอบนะคะมีความหลากหลายนะคะ อย่างเช่นเราจะใช้ปากกากับกระดาษนะคะ แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะเป็นเช่นนั้นตลอดเลยนะคะ ก็ยังจะมีตัวอย่างนะคะ ก็เช่น การทดสอบความสามารถการเขียนด้วยปากเปล่านะคะ หรือว่าการใช้งานของคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวละครนะคะ หรือว่าแผนแผนภาพรูปภาพภาพถ่ายนะคะ เกี่ยวกับวิดีโอการนำเสนอการแสดงบทบาทนะคะ ซึ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นรูปแบบของการทดสอบได้ค่ะ ต่อไปนะคะห้านะคะ การเขียนรายการทดสอบนะคะ ก็จะมีนะคะจำนวนช่องว่างนะคะ ระบุจำนวนคำที่ต้องการนะคะจำนวนจุดนะคะ ระบุของตัวอักษรที่ต้องการค่ะ แล้วก็ความยาวของช่องว่างนะคะ ที่เราจะตอบสนองความต้องการนะคะ พื้นที่ที่เหลือสำหรับทำให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ แบบให้เขียนมากแค่ไหนอย่างนี้นะคะ ต่อไปช่องว่างในส่วนต่างๆนี้นะคะ ของประโยคอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็มาดูหัวข้อที่หกนะคะ ก็คือพิจารณาเค้าโครงของการทดสอบนะคะ โดยลักษณะความยาวความชัดเจน เช่น ต้องทำอย่างไร ใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำข้อสอบกี่ข้อนะคะ ทำแบบไหนบ้างอะไรนี้ เราต้องเอ่อมีการกำหนดเค้าโครงนะคะ ที่ชัดเจนในการทดสอบนะคะ การเผยแพร่นะคะควรหลีกเลี่ยงให้ข้อมูลที่มากเกินไปในตอนแรกของให้กับนักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนใดของการทดสอบที่ให้คะแนนบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ลดความคลุมเครือนะคะ และการดูแลความสามารถในการอ่านของการทดสอบค่ะ ความก้าวหน้าจากสิ่งที่ง่ายไปสู่รายการสิ่งที่ยากของแบบทดสอบ เค้าโครงของอาหน้านะคะ หลีกเลี่ยงการใช้สื่อสื่อภาพนะคะ หรือว่าคำพูดที่มากเกินไปนะคะ การจัดกลุ่มรายการนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหารูปแบบนะคะ การตั้งค่ากระดาษคำตอบนะคะ เวลาเราป้อนเข้าลงคอมพิวเตอร์นะคะ ต้องดูการเครื่องหมาย ดูเครื่องหมายอะไรด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็มาดูหัวข้อที่เจ็ดนะคะ พิจารณาลักษณะเออและระยะเวลาของการทดสอบค่ะค่านะคะ เผื่อเวลาโดยในการทดสอบนะคะ เราต้องมีการเผื่อไว้นะคะ เผื่อเวลานะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะคะ ว่า องค์ประกอบใดนะคะของการทดสอบที่เราต้องทำก่อนหรือว่าทำหลังอย่างนี้นะคะอาจต้องแบบให้เวลาให้มันแบบ กับองค์ประกอบที่ให้คะแนนสูงนะคะเราต้องให้เวลากับส่วนนั้นนี้นะคะ เราต้องมีการเผื่อเวลาด้วยนะคะ และต่อไปมาดูหัวข้อที่แปดค่ะ วางแผนการให้คะแนนการทดสอบนะคะ โดยเรานะคะต้องอ่าบ่งชี้ชัดเจนนะคะถึงความสำคัญสัมพัทธ์นะคะของแต่ละข้อ ว่าให้คะแนนเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ ส่วนไหนคือส่วนที่ง่ายส่วนที่ยากของแบบทดสอบค่ะ เราต้องมีการให้คะแนนนะคะเพื่อไม่ให้ผลลัพธ์นั้นนะคะ สูงเกินจริงค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ การจัดทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังการทดสอบนะคะ โดยเราจะสร้างนะคะแล้วก็ บริหารการทดสอบเนี่ยค่ะเป็นส่วนสำคัญในการทำวิจัยเชิงทดลองนะคะซึ่งซึ่งจะเป็นการวางแผนก่อนการทดสอบและหลังการทดสอบนะคะสำหรับกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลองนะคะ การทดลองก่อนเรียนและหลังเกณฑ์นะคะหลังการทดสอบนะคะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์นะคะ ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ใช่ไหมคะก็จะมีนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียนนะคะก็ต้องมีคำถามรูปแบบนะคะที่แตกต่างจาก แบบทดสอบหลังเรียนนะคะการทดสอบก่อนเรียนนะคะต้อง เหมือนกันนะคะสำหรับกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลองค่ะ การทดสอบหลังเรียนต้องเหมือนสำหรับทั้งสองกลุ่มค่ะ ต่อไปนะคะ การสร้าง แบบทดสอบหลังเรียนนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้การทดสอบเสร็จสมบูรณ์โดยกลุ่มหนึ่งมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ระดับความยากจะต้องเหมือนกันทั้งสองกลุ่มนะคะ ต่อไปความน่าเชื่อถือและความถูกต้องของการทดสอบนะคะ ความน่าเชื่อถือนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับระดับความเชื่อมั่นนะคะที่สามารถวางไว้ในผลลัพธ์นะคะ โดยจะ มีการ คำนวณทางสถิตินะคะออกแบบการทดสอบนะคะ ในภายหลังนะคะแล้วก็ ในทางกลับกันนะคะความถูกต้องนะคะของอการทดสอบนะคะก็ต้อง มีเนื้อหาเค้าโครงนะคะที่ เกี่ยวข้องกับเกณฑ์และความถูกต้องไปพร้อมๆกันค่ะ ต่อไปนะคะ การทดสอบนะคะแบบอัตโนมัตินะคะด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ แนวโน้มล่าสุดนะคะในการทดสอบก็ ปรับแบบอัตโนมัติด้วยคอมพิวเตอร์นะคะจะมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการทดสอบขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งสามารถคาดหวังความสามารถที่หลากหลายได้นะคะ ความยืดหยุ่นของความสามารถในการ แยกแยะนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพของการทดสอบนะคะ โดย เรานะคะก็จะมีการข้อเสนอแนะนะคะ แก่ผู้เข้า รับการทดลองนะคะในการทดสอบนะคะ ในรายการต่างๆไว้นะคะให้ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ ระดับความแม่นยำนะคะ ความน่าเชื่อถือนะคะที่มากขึ้นของการวัดผลเนี่ยค่ะสามารถทำได้ง่ายปลอดภัยต่อการ ทดสอบนะคะ ที่เพิ่มขึ้นค่ะหลีกเลี่ยงปัญหาในการทำความเข้าใจของกระดาษคำตอบค่ะ วันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ